นี่นะพี่น้องบรรยากาศหลังจากการเตยล่านะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่พระเอก
ตกใจ
ถ่าย YouTube ครับหลังเตยล่า
มาแต่ใส่เลยเต้นเว้นคือบ่มามื้อนี้
ขึ้น เดี๋ยวเราขึ้นไปรัดเรากัน เบิ่งแต่วิธีตั้งของประเทศเบิ่งวิธีเก็บของครับ
ครับผม
อันนี้เบสเก็บยังครับ
ออโจ ออโจขึ้นตื่นแต่เช้าแต่มื้อนี้
เก็บหัวนมครับ
เราต้องเก็บหยังก่อนครับ
มันแล้วแต่ว่า ลังเฮาจะเอาอหย่างลงก่อนจังซี่ไหมครับ
อันนี้ออโจกไลฟ์สดบ่นี่
อันนี้
บ่ครับเป็น
YouTube บ่
YouTube ครับ มาพาพี่น้องเบิ่งวิธีการเก็บ
เราจะพยายามว่าถอดอันไหนก่อนอันนั้นจะเข้ากระเป๋าก่อน แล้วก็อันนี้เราก็จะเก็บ เข้า
โลก
เอาลังไอ้เบสคือดีแท้เปิดทั้งข้างได้พร้อม
ที่เลือกอันนี้เพราะว่าจังซี่แหละครับเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบสเปิดไหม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  เอาลังคือดีเลยครับคือเปิดทั้งข้างได้พร้อม
มันเป็นฟังก์ชันที่แบบ
เออเออเออเฮ็ดดีเฮ็ดดีครับเฮ็ดดี
เหมาะไหมครับ แม่นเวลาไหนก็เป็น บ่ต้องเปิดถังยากเลย
อืม
มันเปิดข้างบนได้ด้วยนะครับแล้วก็ หลังข้างได้ด้วย ซี่
โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
สะดวกสบาย เป็น feel แบบตู้ไหมครับเป็น
บ่
feel ตู้
อันนี้ได้เปิดทั้งข้างได้บ่ครับนี่สีเขียวๆเนี่ย
อันนี้บ่ได้เลยครับเปิดฟ้าอย่างเดียว
เปิดฝาอย่างเดียวบ่ครับ นะครับวิธีการเก็บของ
ครับ กระเป๋าคือเป็น อังๆอยู่ คือบ่มีหยัง
ของพระเอกเอ็มจากลังเนี่ย
สามครับ ของอะไร อันนึงเอาไว้ทา หนึ่งเอาไว้ตะเกียบของ พวกแป้งพวกหยังสิสต็อกของ เพราะว่างานยาวบ่ค่อยมีเวลาไปซื้อ
มีฮอดสต็อกแป้งด้วยเหรอเนี่ย
แม่นซื้อตุนไว้แล้ว
นี่บ่ครับลังนี่บ่ครับสิได้มาค้นถูกนะ
บ่อันนี้ ลังนั่น
อันนี้ลังทรัพย์สินบ่ครับ
ใส่ ทรัพย์สิน ทรัพย์สินครับผมครับ เก็บของครับผม
ตั้งเองเก็บเองนะครับเนี่ย อันนั้นพระเอกหนึ่งมาแล้วครับนี่พระเอกหนึ่งอัน
เพื่อนหมอฉีดยาฉันก้อนพูละ
พัด พระเอกหนึ่งก็เป็นจังซี่ครับ
ตึกเนี่ยเอิ้นหมอฉีดยาฉันก้อนพูละ
เป็นหยัง
จะเป็นอหย่าง
ว่าบ่สบายคือลาบอดตะเวนมันจะแบบเอายานอนหลับคนตาตัดอยู่บอดก็ได้ มันจะแบบเอายานอนหลับคนตาตัดอยู่
เออ
บอด
ว่าสิไปเบิกยาติ
เออนอนหลับคนตาตัดอยู่
พยาบาลเลยโกนมาติ นี่นะครับ
ว่าแต่เขาจะไว้บอกให้ได้ยา
ภาพเบิ่งแต่มือจัดของนะครับเบิ่งมือเก็บของนะครับ อันนี้
ของแต่
พี่พระเอกของเฮานะครับผม
ซึ่งมันมีกระสูเก่านะครับพี่น้อง เป็นจังไดเนาะมันเป็น งานมันเป็นอาชีพของเราที่ต้องทำแล้วก็ หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็บวกกับบรรยากาศและก็สภาพอากาศนะครับ เราอยู่บนเวทีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมรับสภาพ สิ่งเหนือสิ่งใดเราก็คือต้องรักษาสุขภาพ นะครับบ่แม่นว่าหมอลำนี่โอ้ยคือสำบายแท้คือดูดีแท้คือได้ นี่ดิ บางครั้งบางทีเงินที่เราหามาได้อาจจะได้ไปรักษาตัวเองนะครับ นั่นแหละคือชีวิต สัจธรรมของมนุษย์นะครับหลากหลายอาชีพที่เรา พบเจอนะครับแต่ละอาชีพก็จะมีอุปสรรคนะครับ ไม่มีอาชีพไหนที่สบายนะครับทุกอย่างก็จะมี ปัญหาในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องในงานหรือว่าเรื่องสุขภาพ ก็ ฝากพี่น้องดูแลสุขภาพ เช่นกันนะครับโดยความห่วงใยห่วงดีจากทีมงานของเราคำผุนร่วมมิตร อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจครับใกล้มองใด ใส่กำลังแรงใจมองหันซ้ายมองลงมาล่ำมักเต้ยโซตายต้องคำผุนร่วมมิตรเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ ขออนุญาตเก็บของเด้อ เดินทางต่อครับวันนี้เฮาก็เดินทางไปอยู่วัด300 โลครับ300ประมาณนิดๆครับผมจะนั่งรถไฟบ่
ประมาณ7 ชั่วโมงได้ส่วนสิฮอดแต่ละมื้ <laughs> อย่างครับย่างไปขึ้นอั่น
นี่มาใส่หยัง
ย่างไปขึ้นรถทัวร์อยู่อั่น
เป็นซุปมันซุปที่ดามันอยู่
ในจังหวัด
แต่เราใส่นี่ก็เอาใส่ถือบ่
ไหน บ่ บ่ใช่ละ
ใส่ถุงมือเนาะเอาใส่รถไว้เด้อ
ครับ
คือบรรยากาศการเก็บของนะครับผม เห็นแต่มือตั้งนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งพาเบิ่งมือเก็บนะครับ
ขอตัวอยู่หันกล่องมาเด้อ
อันนี้เฮ็ดหยังครับอันนี้เฮ็ดหยัง
พับถุงไว้ใช้ครับ
โอ
เราจะไปหัวเขาลง้ท่าน เป็นปกติเรื่องปกติของเพื่อน
ไปเฮ็ดหยังก่อนครับเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังก่อน
ขอตัวอยู่หันกล่องมาเด้อ
มันไปทางคุณนะไปทางคุณ
อ่านแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เสียงผ่านครับ
พักโคสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ หัวดีอยากไปกินเลยรอเขาเห็นเลือดว่า
เออ
ได้ทุกข์ได้ยาก
ตามคอนเซปต์เนาะ
เอองาน
แฮงหลายเด้อครับวัดนี่
ไม่ยังครับ
ของกินนะครับ
โอ้ของกิน
พระเอกเบสมีถุงพ่อบ่ครับทำท่าว่าพับไว้ใส่เด้อครับแต่
มีครับ6คูณ14 8คูณ16
เออถุงร้อนเนาะถุงร้อนถุงแกง
7คูณ 11 6คูณ 9มีหนังยางพร้อม
ถุงแกงเนาะครับพอได้ขายเทิงรถทัวร์เนาะพอได้ขายเทิงรถบัสอั่นเวลาอั่น
อยู่บนรถบัสผู้ใดอยากกินหยังบอกได้เลยครับ
คนตายอยู่ใส่จ้า คนตายเลย
ผมมีพร้อม
คนตาย
บ่ได้ว่าให้ซื่อๆเด้
เจอก็ไม่ได้เต้นน้ำมือ
ขาย
ไม่มีบอก
บ่สบายนอนอยู่บ้าน
เอาเข็มมาแล้ว
นี่
เอาอยู่ดีที่ฉีดยาอยู่มือนี่
ใส่
เอาละ
มีคลินิก
ฮะ
ฉีดยาไปเข็มอยู่บ่ไหว
เข็มตัว
ใส่
ลาบอดแต่บัญชีรถบัสแล้ว
ยานอยู่ว่ะชิมเลย
ไม่เป็นยัง
ตอนนี้ไปใช้กันเลยนะ
เนาะ
เอาถิ่มจั่งใดคิ
เฮ้ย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 
ถือว่าง
ฟังยากบ่
ดเห็นอั่นยามมันอยากใช้แหน่เอาถิ่มได้จั่งใด
มันหลายอยู่ดิ
ฉีดยาแล้วบ่
คือหย่อนไว้ในรองเท้าพี่หนึ่งซั้นเดะ
โอ้
แล้วพอ
พวกมัน พวกไม้น่ะ
มันคือหลุดออก
พวกไม้คือพูดดิที่ตั้งใจอยู่เลยพวกต้องสอบออกมาได้นะก็จะเก็บเลย
แล้วพอแม่แอดก็เลย
หรือว่าเอ๊ะอั่นเอาวางไว้หม้องแอดยืนพอดีเด้อเนาะ
เราก็เลยบ่ฝาก
เอาเสียบ
งาน
ไปเอง
ก็เลยย่างข้ามไปข้ามมาเด้อล่ะเนาะมันเลยบ่ถูกจักเทื่อ
สูง
เสียบไปเสือ
แผนเพิ่นสูง
เออ
เสียบไปเสือ
แผนเพิ่นสูงอีเด้
เราว่างไปเจอแอดมิน
แม่น ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เฮ็ดไปก็ภายใต้คำสั่งของไอ้หนึ่งนะครับ
เออ
หนึ่งอีกแล้ว
สังเกตเพราะว่า ศาสตร์ปูนังของทั้งสามคนนี่จะเป็นคอนเซ็ปต์เป็นสัตว์เนี่ย
อ่า
ยังไงสกปรกก็มู
เพราะไอ้หนึ่งนี่เป็นร่วมสัตว์
<laughs>
ว่าหมายถึง
เริ่มหน้าสัตว์อยู่เนาะ
ร่วมนานาสัตว์
เออ
ของเอ็มเป็นแมวของผมเป็นหมี
เออว่ะแมนตัวละ อันนี้ก็เป็นลิง
อันนี้เป็นหยังก่อนเนี่ย
เป็นหมีครับหมี
อย่าว่าหมูเถาะ
หมี
อ๋อเป็นหมี
แมนมักหมี
ของไอ้เอ็มนะครับ
แมวครับเป็นแมว
เอานี่ไปลูก
เป็นแมวประธานแล้วข้างล่าง
เสร็จแล้วครับ
หนึ่ง
เอาอยู่แล้วเก็บแต่ก่อนหมู่แล้วซ่ากว่าหมู่
เดียว
ไอ้มิน เสือของเขาศาสตร์ของเขาเนี่ยจะต้องใส่ถุง
อ่า
เพราะว่ากันขี้ฝุ่นเห็นไหม
อ่า
เนี่ยกันฝุ่น
อ่า
แอดจุจัด
กันได้บ่นี่
กันฝุ่นกันฝุ่นออกนะครับขังฝุ่นไว้ข้างใน บ่ได้กันเข้าเด้อครับเข้าไปแล้วออกบ่ได้พร้อม
ถามว่าใส่เพื่อยังไหม
เออ
สุดท้ายกันเอายี่ปองนึงเอา
นี่เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยพระเอกใหญ่เพิ่น
ผู้ใดอยากสาใจคารถ
เออ
นะ
เป็นโค้ดของขั้นนี้ผู้ใดอยากสาใจคารถ
ว่าโถ
พี่หนึ่งอั่นมีความคิดเห็นจั่งใดครับกับการขึ้นรถมาเก็บของก่อนหมู่แล้วก็แล้วหลังหมู่
เป็นกิจวัตรประจำวันของพระเอกเอ็ม
เป็นเรื่องปกติครับ
เป็นเรื่องปกติของพระเอกเอ็มเมื่อไรเลี้ยวไว้แต่เป็นเรื่องผิดปกติ
เขาเก็บตัว
เบิ่งดูครับ อั่นกฎของรถคันนี้คือผู้ใดเก็บแล้วช้าผู้นั้นจ่ายเงินค่ารถนะครับ
แมน เป็นสั้นตัว
เก็บตกเก็บตก
ไปครับ ขอบคุณครับ
เราจอดอยู่ไสบัว
นั่น
ไปแล้วครับ
แล้วหลังหมู่อีหลี เดี๋ยวแน่อย่ากดดัน มา เอาคือทีมไอเอ็มมังสันครับ
สวัสดีชาวโลก
เอา สวัสดีชาวโลก
สวัสดีครับ เจอกันมื้อแรกนะครับ ที่นำโสมนะครับพี่น้องครับ
อำโสมชัยภูมิ บ่
อุดร
อุดรโอเค
กระเป๋ายาไกล
คือว่าอยากไกลครับ
อุปกรณ์ทำเครื่องประดับครับ
มีอย่างสิบอกบ่ครับ มีอย่างสิบอกบ่
ไปเลยนะอาจารย์
มาจ้ะ
แล้วหลังหมู่อีหลีพี่น้อง ของย้อนของหลายๆครับ
คือต้องเก็บรุ่นหมู่คือว่าต้องกวาดรถอีกรอบนึงครับ
เป็นคนนั่น
รถคันนี้ต้องสะอาดเลย
ดูแลความเรียบร้อยให้
แม่นครับ
เพื่อนฝูงนะครับ
ต้องเป็นหาซออะรถคันนี้
เอามื้อแลงพ้อกันอยู่ไสครับอ้าย
อยู่อำเภอน้ำสมนะครับวัดไหนเฮ้ยวัดสิริ
จัง วัดสิริพรชัย
วัดสิริพรชัยอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ แรงไปเตยน้ำกันครับ ก็หนาวเนาะ
ปานมีแฟนทั้งสองตัวพุ่นติ
โอ้ยแฟนสองตัวเลยน้ำส้มนี่หนาวเลย ภูเขาไหล ไปครับ พอกันน้ำส้มเดี๋ยวกลัว
บ๊ายบายครับ
ขากูเลยนี่